เออสวัสดีครับ ก็แพ็คงานกันต่อนะครับ เป็น STELL LEGEND นะครับ บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม งานจาก ASRock STELL LEGEND ทำคลิปไปได้ประมาณไม่กี่วัน กี่วันวะจำไม่ได้ว่ะ แต่ว่ารู้ว่าทำไปไม่กี่วันปุ๊บ ขายออกเลย
เฝ้าแต่คิดถึงเธอตื่นขึ้นมามองเธอ
สภาพอย่างสวยครับ ดูสิครับ
แต่ไม่มีเธออยู่ตรงนี้
ใช้งานอย่างดี เป็นซ็อกเก็ต เอ เอ็ม สี่ นะครับ
ไม่มีเรา มีแต่ภาพวันเก่า
ใส่ เอ็น วี เอ็มอี
ตอกย้ำใจ
ได้นะ
เรามาเสมอ บางทีก็ไม่รู้
คัดสรรมาเพื่อคุณลูกค้าเลยอ้าว
จากนี้
มีรอยสกปรกหน่อยนึง
ต้องทำไง
ลูกค้าเช็ดเองนะครับ
กลับไปรักอย่างเธอไหม
Serial Number นี้ครับ เอ้ย กลับหัว
ขอกลับไปแก้ไข
Serial Number นี้เห็นไหม
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
นี่ Serial นี้เลย ได้ใบนี้
เปิดอ่านไม่ได้ไหม
Number นี้นะครับ
ที่เคยมองข้ามไป
ดูดีมาก
วันนี้เพิ่งเข้าใจ
บอกเลย พร้อมฝาหลังนะ
อยู่ได้ไงเธอไม่มีเธอ
ฝาหลังบุนุ่มๆ สวย ไป เริ่ม กระบวนการยัดลงกล่อง
รู้ว่าเธอ ไรเมื่อไม่เจอ
กระบวนการยัดลงกล่อง
ถึงเธออยู่แบบนี้ ที่ที่ไม่มีเรา
หนึ่งทบ
แต่ภาพวันเก่า
สองทบ
ตอกย้ำใจเรามาเสมอ
ด้านบนบ้าง
บางทีก็ไม่รู้
ด้านบนบ้างนะ
จากนี้
หนึ่งทบ
ต้องทำไง
สองทบ
กลับไปรักอย่างเธอไหม
ทบ อ่ะ ซีลสักนิดหนึ่ง
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
ซีลสักหน่อย
เปิดอ่านไม่ได้ไหม
แล้วก็
ที่เคยมองข้ามไป
ต่อกัน
วันนี้เพิ่งเข้าใจ จะอยู่ได้ไง
เอาด้านนี้แล้วกัน
ถ้าไม่มีเธอ
อันนี้เนาะ มัน
เหมือนจะหา
เอียงอ่ะ
ยไป
โอ้ย
แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอถึงเธอ
ไป ด้านนี้ อืม อืม ต่อไปด้านนี้
กลับไปรัก ยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้า
นี่ด้านนี้
ยเรื่องราวของเรา
ไปครับ
เปิดอ่านใหม่ได้ไหม ที่เคยมองข้ามไป
ด้านนี้
วันนี้เพิ่งเข้าใจ จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ อยู่ไม่ได้เธอต้องขาดเธอ
อืม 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 ซีล นี่คือความหนา ชึบ ในนี้เราก็จะลองแผ่นกระดาษลงไปก่อนใบหนึ่ง วางลงไปจะพอดีเป๊ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทำไมเจ็บตรงนี้วะ เจ็บขา แน่น แน่นเลย ปิดไม่ได้ บอกเลยนะครับไอ้เม็ดขาวๆเนี่ยถ้าหล่นเนี่ย หล่นตามบ้านกระจายออกไปนะเก็บเหนื่อยมาก ผมโดนมาแล้วเก็บโคตรเหนื่อยเลย กระจายทีลอยไปไหนต่อไหนอ่ะ เก็บเหนื่อยโคตร หมดพลังอ่ะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเด็กมันจะดีดตัวออก อ่ะ นี่คือแน่นหนาแบบพอดีไม่เกิน คลิปก่อนคลิปก่อนหน้านี้รู้สึกมันแพ็คแน่นไปหน่อยปิดแทบไม่ได้เลย แต่ไม่ใช่ไม่ดีมันก็ดีนะ แต่คือ เอ่อความหนาแน่นไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่บรรจบกันตรงขีดเนี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกพอดีพอดีมีช่องว่างบรรจบ คลิปก่อนหน้านี้แน่นแน่นจนต้องแบบกด <laughs> แต่ก็แข็งแรงครับแข็งแรงพอๆกัน แข็งแรงพอๆกันถึกๆ นั่นน่ะกระเด็นออกไปอีกเม็ดหนึ่งอีกแล้วดูดิเนี่ย กล้องไม่เห็นเว้ย กระเด็นออกไปอีก เม็ดหนึ่ง ต้องมาตามเก็บ ขอบคุณนะครับที่เลือกสินค้าจาก Gling-Corporation ผมจะคัดสรรอย่างดี แพ็คไปให้อย่างดี และก็มีผล test อย่างดีอยู่บนช่อง YouTube นะครับมีรหัสบอกเลย นะจ๊ะ การ์ดจอสวยๆเมนบอร์ดสวยๆ ซี พี ยู สวยๆนะ โอเค คลิปนี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับรอรับ บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม STELL LEGEND ASRock ได้เลยนะครับผม
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา